การเยี่ยมเยียนของบิ๊กใหญ่ที่ปราสาทตาเมือนธมเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญและมีความหมายยิ่งใหญ่ต่อการคุ้มครองแผ่นดินไทยการเยี่ยมเยียนนี้ไม่เพียงแต่เป็นการตอกย้ำให้กับทหารไทยว่าต้องคุมตัวและเตรียมพร้อมตลอดเวลาแต่ยังเป็นการแสดงความสนใจและการดูแลของผู้บัญชาการต่อกำลังพลที่อยู่บริเวณปราสาทซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในการคุ้มครองแผ่นดิน กำลังพลไทยคุมเบ็ดเสร็จพร้อมต่อทุกสถานการณ์ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอมฤตบุญสุยาได้เดินทางไปเยี่ยมเยือนกำลังพลที่ปราสาทตาเมือนธมซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในการคุ้มครองแผ่นดินไทยพลเอกอมฤตได้เดินทางไปยังฐานปฏิบัติการจุดตรวจ3แยกหน่วยเฉพาะกิจที่ 2 กองกำลังสุรนารีจังหวัดสุรินทร์ซึ่งรับผิดชอบในการดูแลพื้นที่ปราสาทตาควาย ในการเยี่ยมเยียนนี้พลเอกอมฤตได้ตรวจสอบสภาพความเป็นอยู่ของกำลังพลและสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานเพื่อให้กำลังพลมีสุขภาพที่แข็งแรงและสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่พลเอกอมฤตได้มอบโอวาทแก่กำลังพลกล่าวขอบคุณในความเสียสละและการปกป้องแผ่นดินไทยด้วยชีวิตพร้อมกับตอกย้ำให้ทหารทุกนายไม่ประมาทและต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลา แต่ที่นี่เป็นจุดที่มีความเป็นมายิ่งใหญ่การเยี่ยมเยียนนี้ไม่เพียงแต่เป็นการตอกย้ำให้กับทหารเท่านั้นแต่ยังเป็นการแสดงความสำคัญของการดูแลสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานให้กับกำลังพลซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของทหารการมอบโอวาทและการตอกย้ำนี้มีความหมายในการส่งเสริมความมั่นใจและความเป็นส่วนหนึ่งในการคุ้มครองแผ่นดินไทย พลตรีสมภพภารเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีได้ต้อนรับและรายงานสถานการณ์ให้กับพลเอกอมฤตซึ่งเป็นการแสดงความเคารพและความรับผิดชอบต่อการดูแลกำลังพลในพื้นที่ ความเสมอภาคของทหารไทย การเยี่ยมเยียนนี้ได้เผยแพร่ในวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ที่ 22:57 น.และได้ปรับปรุงข้อมูลใหม่ล่าสุดในเวลาเดียวกันซึ่งแสดงถึงความรวดเร็วและความสำคัญของการแจ้งข่าวในเหตุการณ์นี้การเยี่ยมเยียนนี้ได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นอย่างมาก เพราะมันเป็นการแสดงความสำคัญของการคุ้มครองแผ่นดินและการดูแลกำลังพลที่อยู่บริเวณปราสาท แต่ที่นี่มีจุดที่ควรพูดถึงอีกคือความเสมอภาคของทหารไทยที่ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาและมีความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ความเสมอภาคนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการคุ้มครองแผ่นดินและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้รุ่นใหม่ที่อาจจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในอนาคต คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าการดูแลสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานให้กับกำลังพลมีความสำคัญเท่าไรในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของทหาร คุณเห็นว่าความเสมอภาคของทหารไทยมีความหมายอะไรต่อการคุ้มครองแผ่นดินไทย คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเยี่ยมเยือนและการตอกย้ำของผู้บัญชาการต่อกำลังพล อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในบรรทัดคอมเมนต์ด้านล่างนะ เราต้องการได้ยินเสียงความคิดเห็นจากทุกๆคนเพื่อสร้างการเมืองที่เป็นส่วนหนึ่งและมีความเป็นมายิ่งใหญ่ในการคุ้มครองแผ่นดินไทย